มูกัน เมื่อกี้แพทไอ้นี่ไง แพทไอ้นึ่งข้าวเหนียว แบบแป๊บนึงน่ะ คือจะไปนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวสุก ทำซุปหน่อไม้สุกแล้วก็กินได้ นี่จะห่อไปกินบ้านเพื่อนนะนี่ บ้านเพื่อนใกล้ๆนี่แหละ ไปไม่ไกลหรอก อยู่ห่างกันซอยเดียวเอง ห่างกันนิดเดียว จะไป have lunch ด้วยกัน จะไปกิน lunch ด้วยกัน แล้วก็หั่นไป คอหมูย่าง อุ้ยต้องทำน้ำจิ้มด้วยนี่หว่า ลืมนะนี่ โอ้น้ำจิ้มเป็นไร ทำแป๊บเดียว ง่ายๆ น้ำจิ้มทำไม่ยาก เพราะเรามี เรามีน้ำมะขามเปียก ต้ม แช่ตู้เย็นไว้แล้วอยู่แล้วไง จะทำน้ำมะขามเปียกแช่ตู้เย็นไว้ ไว้ตลอด เวลาเราจะทำอะไรมันก็ง่ายไง น่ากินมากมาย น่ากินมากมาย KEVIN ก็คงจะหิวแหละ นึ่งข้าวเหนียวกระติบหนึ่งละ KEVIN ถ้าถูกใจนะ กินข้าวเหนียวเป็นกระติบเลยนะนี่ ถ้าอะไรที่เขาชอบ เขาถูกใจเขานะ เขาก็จะจัดเต็มที่เขาแล้วนะ กินเก่งลูกชายแพทอะ อะไรที่ถูกใจเขาก็จะกินชอบกิน กินก๋วยเตี๋ยวก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำ พ่อก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำ แพททำให้เขาก็ต้องทำ ไม่เอา ไม่ใส่น้ำให้เขา ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง ต้มยำอะไรเงี้ย น่ากินไหม สุกอยู่นะ สุกพอดีแหละ แพทว่า ถ้าสุกแห้งไปก็จะไม่ฉ่ำไม่อร่อย มันบ่อถึงเครื่องนะจ๊ะ มันบ่อถึงเครื่องนะจ๊ะ ชิมให้ดู นี่ เห็นไหม อืม อืม นิ่ม อร่อยสุดๆ อีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวหมดแน่ เดี๋ยวหมดแน่ เดี๋ยวไปไม่ถึงบ้านเพื่อนแน่ หมดก่อน เรามาทำซุปหน่อไม้ดีกว่า ก่อนที่หมูย่างมันจะหมด หมูย่างหมดก็อดกินนะจ๊ะ คุณเพื่อน มาทำซุปหน่อไม้ดีกว่าใส่อะไรนี่ซุปหน่อไม้นี่ใส่อะไรไปแล้วนี่ เดี๋ยวข้าวคั่วก่อนเด้อ ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วแค่แช่แข็งไว้ทำทีเยอะเลยนะแต่กลัวมันเหม็นสาบก็เลยแช่แข็งไว้ ใส่ไป ช้อนครึ่งก็ได้ช้อนครึ่งหอม แช่แข็งไว้รับรองไม่เหม็นสาบไม่เหม็นหืน กินได้ตลอดไม่เสียของ ใส่พริกเนาะ อืม อันนี้ก็พอละเดี๋ยวมันเผ็ด อันนี้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทำไม่นี่ไง น้ำปลาอยู่ใส่ละน้ำปลาใช่ไหม เออเราจะใส่ปลาร้าเราไม่ใส่น้ำปลาแหมลืมไปแล้วเห็นไหมถ้าใส่น้ำปลามันก็จะเค็มปลาร้ามันก็จะเค็มอยู่แล้วอะ ดูไหปลาร้าแพทเนี่ย ดูให้ดูไหปลาร้าเอาวางไว้นี่ ดูไหปลาร้าแพทก่อน กลิ่นหึ่งเลย เม็ด ใส่ปลาร้าดิบนะวันนี้ปลาร้าต้มก็มีแต่ไม่อยากกินนะอยากกินปลาร้าดิบอะ ใส่ปลาร้าดิบอะมันหอม อืมใส่ตัวไปตัวหนึ่งได้ไหมอะจะเอาไปฉีก ขอใส่ตัวหนึ่งนะ ก็อยากกินจะเอาไปฉีก เอาไปฉีกกินกับข้าวเหนียว น้ำลายไหล แค่นี้พอละ เพราะเดี๋ยวเราใส่อย่างอื่นไปด้วยมันจะเค็ม ปลาร้ามันเค็ม อยู่ ปลาร้า หอมหวนในไหสมบัติแพทนะบอกให้ ใครก็จะได้มายุ่งไหสมบัติฉัน คือไหปลาร้าฉันนี่เอง เพราะมันมีค่ามากนะเมืองนอกเนี่ยรู้ไหม อยู่เมืองนอกนี่ปลาร้ามีค่ามากนี่มะนาวใส่มะนาว บีบมะนาวใส่ แพทใส่มะนาวแพทจะขูดออกหมดเลยนะเอาช้อนขูดมันนะเสียดายมะนาวแพงนะช่วงเนี้ย เนี่ยแพทขูดออกไปอย่างนี้หมดเลยนะ เอาช้อนขูดเอาไส้ข้างในมันออกหมดเลย เอา เนื้อเอาอะไรมันออกหมดเลย บางทีเราบีบออกนะมันออกไม่หมดหรอกเสียดายของ มะนาวแพง ต้องใช้ให้คุ้ม ช้อน ล้วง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 มันอะ แต่นี่มะนาวนี่เก็บมาจาก บ้านเพื่อนยังไม่หมด <laughs> มีเยอะ เมื่อกี้ไปดูเหมือนกันซุปเปอร์โอ้มะนาวแพงนี่หว่าช่วงนี้หน้าหนาวเนี่ยอะไรก็แพงหมดแหละผักเผือกอะจะบอกให้ แพงทุกอย่าง หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ยังถูกเหมือนเดิม กินแต่หมูก็จะไปไหวเลยเนาะ กินหมูกินไก่อย่างเดียวมันไม่มีผัก เมืองคนไทยเราก็ชอบกินผักนะ จะอยู่ไหวเหรอ เลี่ยนน่ะ ต้องมีผักกินมีนู่นกิน เมื่อกี้ไปซื้อคาร์บอเนตมา ไอ้กะหล่ำปีอ่ะ ยังราขึ้นราคาเลย เมื่อก่อนแค่ห้าสิบเซนต์ เดี๋ยวนี้มาแปดสิบเซนต์ละ ขึ้นมา อ้าว ก็ขยันขึ้นแท้ผักนี่ เนาะ อืม กินปลาร้า เตะจมูกมาก ล้างมือหน่อย ล้างมือหน่อย คิดถึงครัวที่เมืองไทยเนาะ ครัวที่เมืองไทยที่บ้านนอก ไม่ได้สวกสะบวกสบายอย่างนี้นะ แองทำกับข้าว ทีหนึ่งล้างมือทีหนึ่งก๊อกน้ำทีหนึ่งปวดหัวตายเลยวิ่ง มีต่อนด้วย มีต่อน ขอชิมหน่อย ขอใส่ชูรสหน่อยนะ ไม่ทำอะไร อาหาร ไม่ไม่ใส่ชูรสนะ มันไม่แซ่บ ใส่ชูรสนิดนึง ขอชูรสสักหน่อยนะจ๊ะ แค่ทำกับข้าวใส่ชูรสเป็นบางอย่างนะ แต่อะไรที่มันเกี่ยวกับปลาร้าเนี่ย ไม่รู้อ่ะ มันต้องใส่ ถ้าไม่ใส่แล้วมันไม่อร่อยอ่ะ ไม่นัวอ่ะ ขยำแล้วเพื่อนๆดู ไหมซุปหน่อไม้ เห็นไหมไปใกล้ๆก็ได้ ไม่เห็น เห็นไหม มีต่อนด้วยอ่ะ ใส่ต่อนไปตัว ใส่ต่อนปลาร้า ใส่ต่อนปลาร้า เอาไปฉีก มีใครจะกินด้วยเปล่า อืม อืม โอ้แหละ ใส่ชูรสไปแซ่บเลยนัวเลย แซ่บเวอร์ ใส่นี่ไป ใส่นี่ไปหน่อย ใส่ไปนี่เรารอข้าวเหนียวสุก ก็โอแล้วทุกอย่าง ครบหมด รอข้าวเหนียวสุกอย่างเดียว ข้าวเหนียวอีก ยี่สิบนาทีข้าวเหนียวสุก นึ่งข้าวเหนียวครึ่งชั่วโมง นี่ นี่ เป็นไงล่ะ น่ากินมากมาย น่ากินไหม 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 <laughs> ขอชิมก่อน ชิมไปแล้วแหละ แต่อยากชิมอีกอ่ะ อืม แซ่บเวอร์ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม อย่าขาดสิขาดแล้วฉันจะเอาไปไงล่ะ เดี๋ยวกลิ่นมันออก เดี๋ยวกลิ่นปลาร้ามันออกเออเราต้องทำไหมนี่แพทจะลืมไหมทำน้ำจิ้มไหม ทำน้ำจิ้มไหมเนี่ย จิ้มหมูอ่ะ ทำสักนิดนึงก็พอละ จิ้มหมูอ่ะใส่อะไรดีนะอ่ะโค้งๆโค้งๆอยู่เนี่ย แล้วก็ เอ้ย เป็นเธอ ใส่นี่ก็ได้ บุกเนี่ย เออ ใส่พริกลงไป อืม ชอบกินเผ็ด นี่อยากกินเผ็ดไม่รู้เป็นไรเอาใส่ไปอีกหน่อยก็ได้ ใส่พริกลงไป อืม อ่ะวิดีโอแพ็คมันก็จะยาวอีกมั้ง ใส่พริกลงไป ข้าวคั่วหน่อยข้าวคั่วนิดเดียวพอเดี๋ยวมันจะอืด ทำน้ำจิ้ม ไอ้นี่ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วเยอะแล้วมันอืด น้ำปลา เออหาน้ำปลาก่อนเด้อ ข้าวเปิดออกไว้นี่แหละ น้ำปลา ใส่น้ำปลาแล้วก็ น้ำมะขามเปียก แค่นี้ก็พอน้ำปลาเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวน้ำปลาเค็มอ่ะ น้ำมะขามเปียกอ่ะ ที่จริงต้องหยอกปลาร้าไปด้วยนะน้ำจิ้มมันถึงจะแซ่บ เนาะ เออเดี๋ยว แพทเคยเห็นเขาทำ <laughs> อะไรก็ใส่ปลาร้าหมด เพื่อนๆบอก อะไรก็ใส่ปลาร้าหมด อร่อยเนาะปลาร้าก็ น้ำจิ้มเนี่ยถ้าจะให้ตัดดีต้องใส่มะนาวด้วย จิ้มเนี่ยจะให้อร่อย มะนาวใส่ โอ้จะใส่แต่น้ำมะขามเปียกใช่ไหม แต่นี่ แพทใส่มะนาวด้วย มะนาวด้วยอร่อย มันตัดกันดีไง เพราะมะขามเปียกมันไม่ได้เปรี้ยว แต่มะนาวมันเปรี้ยวแบบ โอ้บอกไม่ถูกเนาะ เอาเป็นว่าอร่อยแล้วกันใส่มันสองอย่างจบ ชิม อืม ใส่มะขามไปอีก ใส่มะนาวอีก เค็มไป กี้ใส่ปลาเยอะไปหน่อยเค็ม ใส่มะนาวลงไป ข้าวเหนียวเดือดละ เหนียวเริ่มเดือดละ อืม อืม จิ้มหมูฉัน จิ้มหมูนี่น้ำจิ้มแจ่วนี่เหมือนกันเนาะ อืม ไม่ได้ ต้องหั่นในนี่ใส่หน่อย ต้องหั่นหอมใส่หน่อย หั่นหอมแดงอะ ใส่หอมแดงหน่อย แล้วก็ใส่หอมผักชี ที่ใส่เครื่องอ่ะ อันนี้หั่น ใหญ่ไป เดี๋ยวเอามาซอย ใส่หอมผักชีไปสักหน่อย อืม อืม แค่ว่าโอนะ ผ่านละ นี่ก็เสร็จ นี่ก็ล้าง เก็บเก็บล้างล้าง ทำไปล้างไปนะจ๊ะ ข้าวเหนียวก็จะสุกแล้ว โอเค ข้าวเหนียวสุกแล้วก็ ไปกินกัน ไม่รู้จะได้ถ่ายตอนกินหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดู ถ้ามีโอกาสทำคลิปตอน กินก็จะถ่ายมาให้ดู แพทยังไม่ได้ล้างผักเลย ยังไม่ได้เตรียมผักเลยนี่ แพทต้องเตรียมผักอีกนะนี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวล้างจานก่อน จานเต็ม จานเต็ม ข้าวเหนียวเริ่มใช้ได้แล้วแหละ ข้าวเหนียวเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราเดือดแล้วเราเอาน้ำใส่ อึ๊บ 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 เดี๋ยวแพทล้างจานก่อน มันไม่มีที่วางอ่ะ ไม่มีที่ล้างผักอ่ะ ซิงค์มันเล็ก ซิงค์เนี่ยมันเล็ก มันต้อง ต้องทำไปล้างไป ไม่งั้นนะมันก็กอง เราก็ไม่มีที่ล้างผัก ล้างหมู ล้างเนื้อ ล้างมือ ล้างมีด อันเนี้ยแพทก็ทำไปล้างไปอย่างนี้แหละ ทำกับข้าว แต่ก่อนจะกินนะหิวนะ ต้องล้างให้เสร็จก่อนนะ ค่อยมากิน ไม่รู้เป็นไร ต้องเก็บความความสะอาดให้หมดก่อน ถึงจะไปกินได้ ไม่งั้นก็ เหมือนมัน เหมือนมันขาดอะไรทุกอย่าง มันไม่ มันทำอะไรไม่เสร็จ หิวหิวหิว จะเที่ยงแล้ว หิวหิวหิว จ้าจ้า ทำเป็นคลิป ก็จะเอากระมังนี่มาล้างผัก ก็จะเอากระมังนี่ล้างผัก เก็บน้ำปลาก่อน เก็บน้ำปลาก่อน นึ่งข้าวเหนียวไปยี่สิบนาทีละแพทตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงยี่สิบยัง อีกนาทีหนึ่งครึ่ง ยี่สิบนาที เดี๋ยวแพทก็จะเอาน้ำไอ้เนี่ยน้ำซาวข้าวอ่ะใส่ลงไป น้ำผัก อันนี้เพิ่งเก็บมาจาก หลังบ้าน น้ำสะอาด มีมันลงแมลงกินนะ หนอนเหนินอะไรกินมันกินได้เปล่าก็ไม่รู้มีผักนี่ก็ โอ้นี่ไง เก็บมาจากหลังบ้านอะหน่อยนึง และ อึ๊บ ผักก่อนผักผักผักฉัน ผักฉันอยู่ไหนนะทีนี้อ่ะฉันจะเอา ฉันจะเอาอะไรใส่ผักฉันไปกินนะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถุงไปก็ได้เนาะ เอาผักไปถุงไป แพทชอบกินผักไงเดี๋ยว กินนะไม่มีผักนะ ไม่อร่อยอ่ะ กินอะไรถ้ามันไม่มีผักนะมันจะไม่แซ่บอ่ะ จะมาหั่นลงในนี้ได้ไงแล้วมันจะไปหั่นได้ไหม มันเชอก็ เนาะ เก็บแล้วไม่อยากจะยกลงมาอีก อืม หั่นจะกินกระหล่ำเนี่ยคาร์บอเนต จะกินคาร์บอเนตสักหน่อย ต้องมา หั่นอีกนะต้องหั่นสักหน่อยนึง เอานิดเดียวก็พอไม่เยอะ ชอบกินผักจะต้องเอาผักไปกินด้วย แพทจะต้องเอาผักไปกินด้วย อืม ใส่ไป รีบละหิวละ อันนี้ก็ใส่ไป อันนี้ไม่เคยกินเนี่ยเพิ่งจะกินครั้งแรกเนี่ย อยากรู้มันเป็นยังไง ใส่ถุงไป เสร็จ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  เสร็จแล้วก็ไปดูข้าวเหนียวเรา เราไปดูข้าวเหนียวเรา ข้าวเหนียวเราก่อนนะ ข้าวเหนียวฉันเป็นยังใส่ยี่สิบนาทีละ นี่วิธีนึ่งข้าวเหนียวให้มัน นุ่มทั้งวันทั้งคืน นุ่มข้ามวันข้ามคืน นุ่มชนิดแบบว่ากินสามวันก็ โอ้ มันยังไม่สุกเลยนี่ เออ มันยังไม่สุก ต้อง มันจะเดือด แล้วมันนานเดือดทีละหม้อนี้ก็ สงสัยหม้อนี้มันจะใช้ไม่ดีนะนี่ ต้องเปลี่ยนหม้อใหม่ละมั้งเพื่อนๆ โอเค สงสัยต้องเปลี่ยนหม้อใหม่นึ่งมายี่สิบนาทีแล้วน้ำยังไม่เดือดเลย เนี่ยแหละเตาไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่เหมือนเตาแก๊ส เร่งความเร็วไม่ได้ โอเค เดี๋ยวแพทเตรียมของก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า